สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura วันนี้นักสืบพี่แตงกวาจะมาดูค่ะว่าภายในต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้เนี่ยมีอะไรอยู่ เอาล่ะ เราเข้ามาอยู่ในต้นไม้ที่ลานตั้งแคมป์แล้วค่ะ จะเห็นว่า Amazing มาก เป็นโพรงไม้อยู่ด้านใน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านล่าง โอ้โห ถ้ามีชุดหมีเนี่ยทำเรื่องหมีจำศีลในต้นไม้ได้เลย อยากช่วยพี่แตงกวาดันคลิป กดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ ส่วน FC ใหม่ช่องเรามีการ์ตูนมากมายเลย ถ้าไม่อยากพลาด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ